เก็บเป็นความทรงจำส่องไอจีเบลล่า ราณี หลังไม่เห็นรูปคู่เวียร์ในไอจีฝ่ายชาย จากกรณีดราม่าต่างๆนานาที่ตามมามากมายหลังเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศวิวาห์สายฟ้าแลบกับวิกกี้แฟนสาวนอกวงการหลังคบหากันปีกว่า ทั้งดราม่าคบซ้อนจนวงในนั้นต้องออกมาให้ข้อมูลว่าเวียร์กับเบลล่านั้นจริงๆแล้วแยกกันมานานมาก แต่ไม่ได้มาประกาศเลิกกัน โดยเวลาที่มีงานอีเวนท์ที่ยังรับงานคู่กันอยู่ ก็ต้องแยกห้องแต่งตัวแยกห้องพักกันนานแล้วนั้น รวมถึงมีชาวเน็ตไปส่องในอินสตาแกรมของฝ่ายชายก็สงสัยว่ารูปคู่เวียร์กับเบลล่าที่โพสต์ตอนวันวาเลนไทน์หวานหายไปไหน รวมทั้งโพสต์ที่พาฝ่ายหญิงไปหาคุณพ่อก็ไม่เห็นในอินสตาแกรมอีกต่างหาก ขณะที่ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงบ้าง ก็พบว่าโพสต์ที่นางเอกสาวเคยโพสต์อวยพรวันเกิดเวียร์ ครั้งสุดท้าย สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาก็ยังคงอยู่ ภาพคู่กับหนุ่มเวียร์ก็ยังคงมีอยู่ รวมทั้งรูปที่ไปหาคุณพ่อฝ่ายชายที่ขอนแก่นก็ยังคงอยู่เช่นเดียวกัน ด้านชาวเน็ตก็ยัง move on ไม่ได้ ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในรูปของเวียร์และเบลล่าที่ลงไว้ปีก่อน แทบจะทุกโพสต์ พร้อมคอมเมนต์ต่างๆนานากับอีโมจิน้ำตาไหลกันเป็นแถวๆอาทิ Move on ไม่ไหว ทำไม ทำไม ทำไมฉันเศร้า สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้เสมอ พี่เบลอย่าลบนะ ขณะที่โพสต์ล่าสุดของสาวเบลล่าเนี่ยเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า ขณะที่ไปไหว้พระทำบุญที่วัดพร้อมคุณแม่และคนบันเทิงหลายคน พร้อมแคปชั่นว่าธรรมะจัดสรรให้ได้มาเจอกัน นำบุญมาฝากค่ะ นอกจากคนบันเทิงจะส่งหัวใจกันให้รัวๆ ก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญ บางก็อวยพรขอให้สาวเบลล่าเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอเนื้อคู่ไวๆเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ